ไป ชายหนุ่มร่างใหญ่ พูดพร้อมพยักหน้าเป็นเชิงบังคับ ดวงตาแดงก่ำ ซุกซ่อนอารมณ์หลายชนิดไว้ภายใน เขาเดินนำหน้าไปก่อน ผมค่อยๆลุกขึ้น เดินตามไปแบบเงียบๆ ในใจมีแต่ความขัดแย้ง เมื่อไหร่หนอ ทุกอย่างจะจบสิ้นเสียที ผมเหนื่อยหน่ายท้อแท้กับการแก้แค้นที่ไม่รู้จบสิ้น โดยผมทำหน้าที่เป็นเพียงตัวประกอบที่ไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น
ไม่พอใจหรอ
เสียงเย็นยะเยือก เหมือนก้อนน้ำแข็งหุ้มระเบิดพูดขึ้น
เปล่า
ผมตอบเบาๆ โก้เดินเงียบๆไปที่รถ BM สีดำ เปิดประตูเข้าไปนั่งตำแหน่งคนขับ พร้อมหันมามองผม สายตามีแววครุ่นคิด ผมรีบเข้าไปนั่งอีกด้านหนึ่ง รอเวลาที่อารมณ์ของเขาจะระเบิดออกมา แต่กลับไม่เป็นดังคาด โก้สงบกว่าที่เคยเห็น เขาจับพวงมาลัยแน่น ชะโงกตัวไปข้างหน้า คางแนบกับส่วนโค้งของพวงมาลัย ผมแอบมองด้วยความอึดอัด
เอ็งว่าจะสำเร็จไหม
เขาถามผมเบาๆ แต่สายตากลับมองออกไปในความมืด
สำเร็จอยู่แล้วเพื่อนยาก
ผมทำเสียงรื่นเริง ทั้งๆที่รู้ว่ากำลังโกหก เขาถอนหายใจเบาๆ น้อยครั้งนักที่จะได้เห็นกิริยาเช่นนี้จากชายมุทะลุดุดัน นักเลงหัวไม้อย่างโก้ เพื่อนสนิทอย่างผม สัมผัสได้ถึงความรักของโก้ที่มีให้น้องสาวเพิ่มมากขึ้น หลังจากที่พ่อของเขาจากไป มันเหมือนกับจงอางเวลาหวงไข่ คงเป็นเพราะตนกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้ว แต่เพราะเป็นนิสัยชอบนั่งแช่ในผับ หรืออยู่ตีสนุกจนดึกดื่น จึงค่อยกลับบ้านนี่เอง ทำให้เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้น โก้สตาร์ทรถ ไฟหน้าส่องตัดไอน้ำ คล้ายหมอกที่เกิดจากฝนเมื่อชั่วโมงที่แล้ว รถแล่นเอื่อยไปตามถนนยางมะตอยเจิ่งน้ำ คล้ายงูดำทอดตัวไปตามพงไม้เตี้ย เขาไม่รีบร้อนที่จะกลับบ้าน แต่ไม่ใช่เพราะความกลัวหรอก โก้คงเจตนาจะให้เวลาแก่น้องสาวมากกว่า เวลาที่จะสะสางปัญหาให้เสร็จสิ้นก่อนที่เขาจะลงมือเอง เพราะถ้าถึงมือโก้ นั่นหมายถึงขั้นแตกหัก อาจมีคนตาย ทุกคนรู้ดี BM สีดำ แล่นเลื้อยเข้ามาจอดใต้ต้นมะขามใหญ่ ที่เยื้องอยู่หน้าบ้านในความมืดมิด เขาจงใจแอบซุ่มดูเหตุการณ์ มองจากในรถ เราสามารถสังเกตเห็นบ้านทรงทันสมัย2ชั้น ขนาดของบ้านและอาณาบริเวณ สะท้อนถึงความมีอันจะกินของผู้เป็นเจ้าของ หน้ารั้วบ้าน มีรถเก๋งกึ่งสปอร์ตสีแดงจอดอยู่1คัน เห็นได้ชัดว่าเพื่อนของผมกระวนกระวาย เขาสบถและถอนใจ ทำไมโก้ถึงไม่ขับรถเข้าไปจอดในบ้านของตัวเอง ผมให้คำตอบได้ เพราะเขาเกรงจะคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ หากต้องพบกับเจ้าของรถสีแดงหน้าบ้าน โก้ โทษว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากความผิดของตัวเขาเอง ที่ปล่อยให้น้องสาวอยู่บ้านโดยลำพังเป็นส่วนใหญ่ โดยมีไอ้หนุ่มหน้าหล่อนักศึกษาสถาบันเดียวกันคอยมารับส่งเหมือนเป็นเงาตามตัว หนึ่งหญิงหนึ่งชายอยู่กันตามลำพัง ในบ้านที่เงียบเหงา ในบ้านที่คนรอบข้างขนานนามว่า บ้านผีสิง กว่าที่โก้จะสำนึกได้ก็สายเสียแล้ว น้องสาวตั้งท้อง2 เดือน ทั้งที่เพิ่งเรียนได้แค่ปี2และเมื่อคืนนี้เองที่เธอร้องไห้ฟูมฟายสารภาพทุกอย่างให้พี่ชายฟัง โก้แทบกระอักเลือดไอ้หนุ่มคนนั้นมันต้องตายแน่หากมิใช่เพราะมันเป็นพ่อของเด็กในท้อง ผมต้องคอยเตือนสติไม่ให้โก้ทำอะไรบุ่มบาม และผมเป็นผู้จัดแจงให้ชายหญิงทั้งสองมาพบกัน เพื่อช่วยกันแก้ปัญหาโดยฝ่ายชาย ยังไม่รับรู้เลยว่าตนได้กลายเป็นพ่อคนแล้ว
เอ็งว่ามันจะพูดรู้เรื่องไหม
อย่าห่วงเลยว่ะ เด็กวัยนี้มันรู้จักรับผิดชอบแล้ว
ก็ดี เพราะถ้ามันปฏิเสธแล้วก็
รอยยิ้มเหี้ยมแสดงความหมายออกมาชัดเจน
อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลย ค่อยๆพูดกันก่อน อย่างน้อยเราเป็นฝ่ายเสียเปรียบ
โก้ไม่ได้พูดอะไร และผม ก็ไม่รู้ว่าการไม่พูดอะไร กับการพูดอันไหนดีกว่ากัน ทันใดนั้น ประตูบ้านเปิดออก ชายหนุ่มร่างร่ำสันก้าวเดินออกมา ขนาดตัวของเขา พอฟัดพอเหวี่ยงกับโก้ เขาเดินตรงไปที่รถสีแดง สตาร์ทและขับออกไปช้าๆดูไม่ออกว่าผลการเจรจาของทั้งสองฝ่ายจะออกมาในรูปแบบใด แต่ผม คิดว่ามันคงไม่เป็นอย่างหวัง สังเกตจากการที่ไม่เห็นฝ่ายหญิง เดินออกมาส่งที่ประตูอย่างที่คู่รักพึงกระทำต่อกัน โก้เปิดประตูรถ เดินฝ่าฝนพรำไปที่บ้าน ผมรีบวิ่งตาม ช่วงที่เราเดินถึงประตูบ้านนั่นเองเสียงปืนก็ดังขึ้นอย่างไม่คาดฝันสะท้านเยือกไปถึงหัวใจ สิ้นเสียงปืน โก้กระโจนพรวดไปที่ประตูแล้วยืนตะลึงอยู่ตรงนั้นผมรีบแทรกกายยื่นหน้าเข้าไปดูเหตุการณ์ในบ้าน มันเป็นภาพที่สยดสยองที่สุดในชีวิต ร่างหญิงสาวในชุดลำลองกึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนโซฟาศีรษะเอนซบพนักพิง สองตาเหลือกค้างเลือดพุ่งเป็นจังหวะออกจากแผลขนาดใหญ่ที่ขมับขวา ปืนสั้นขนาด.38สีเงินตกอยู่ที่ปลายมือขวาไม่มีการคร่ำครวญ ไม่มีน้ำตาโก้ เดินตรงไปยังร่างไร้ชีวิต เก็บปืนกระบอกนั้นขึ้นมา ผม ลาล่าล่าหลังขณะที่เขากึ่งเดินกึ่งวิ่งไปยังรถคู่ชีพ
รอด้วย
ผมรีบวิ่งตาม รถ BM สีดำกระชากตัวสู่ถนนใหญ่ ขณะที่ผมยังง่วนอยู่กับการใส่เข็มขัดนิรภัย โก วางปืน.38ไว้บนตัก เขาเงียบเป็นความเงียบที่น่ากลัว ผมคิดผิดหรือเปล่านะแต่เพื่อนต้องช่วยเพื่อน แต่นี่ผมกำลังจะช่วยพาเขาเข้าตาราง ในข้อหาฆาตกรรมเอาเถอะ คิดได้ตอนนี้ก็สายไปแล้ว คำพูดที่ผิดพลาดเพียงคำพูดเดียว อาจทำให้ผมกระเด็นออกจากรถ หรือแม้แต่ลมหายใจผมยังต้องค่อยๆผ่อน โกดูไม่ได้รีบร้อน เขารู้ว่าควรจะตามไปทางไหน สายตากวาดมองไปข้างหน้า เหมือนจงอางกำลังล่าเหยื่อ ไม่ถึง10 นาทีดี เราก็เห็นรถสปอร์ตสีแดงกำลังแล่นเอื่อยๆอยู่ข้างหน้า เหมือนคนขับกำลังใช้ความคิดอย่างหนัก โก้ไม่แซงและปาดหน้าอย่างที่ผมคิดเขาแค่ขับตามไป แต่นั่นน่ากลัวกว่ามาก เขาคงมีแผนในใจอยู่แล้ว ทีแรก ผมเดาว่าไอ้หนุ่มคนนั้นมันคงกำลังกลับบ้าน และจุดจบชีวิตของมันคือบริเวณหน้าบ้านตัวเองขณะก้าวลงจากรถ แต่นับว่ายังดวงดี เมื่อถึงทางเข้าหมู่บ้าน เจ้าหนุ่มนั่น ไม่ยักเลี้ยวเข้าไป แต่กลับวิ่งช้าๆตามถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ออกไปนอกเมือง นอกเมืองก็ดี อย่างน้อยเวลาตายก็ยืดไปหน่อย และถ้าโชคช่วย เราอาจจะรอดจากคุกได้เพราะไม่มีพยานหลักฐาน รถสองคันขับตามกันไปเรื่อยๆ คันหน้าหักขวาไปทางนครนายก โก้หักรถตาม ถนนเริ่มเปี่ยว มีแต่รถเราสองคันแล่นฝ่าสายฝนตามกันไป ตอนนี้เองที่ผมสังเกตเห็นว่ารถคันหน้าเริ่มมีอาการผิดปกติ ความเร็วรถ เริ่มทวีขึ้นอย่างช้าๆ เหมือนกำลังจะลองดูว่ารถคันหลังจะเร่งตามหรือไม่ เขา คงตื่นจากภวังค์ความคิดที่หมกมุ่น เพราะสงสัยว่าตนเองถูกตาม และคงดูไม่ออกว่ารถ ที่ตามมาเป็นรถยี่ห้อหรือสีอะไร เพราะแสงไฟจากรถของเราส่องแยงตา โก้เหยียบคันเร่ง รถ BM สีดำพุ่งทะยานเงียบกริบ บนพื้นถนนที่ฉ่ำด้วยสายฝน สะท้อนแสงไฟ จากตึกแถวสองข้างทาง เสียงยางบนถนน ดังหึงคล้ายเครื่องบินกำลังจะเหินฟ้า รถคันหน้าพลันลดความเร็วลง เบี่ยงเข้าซ้ายเหมือนเปิดทางให้เราแซง โก้ไม่แซง เขาลดความเร็วตามทิ้งระยะห่างพอสมควร รอจังหวะ ถ้ารถคันหน้าหยุด แปลว่ามันถึงที่ตาย และถ้ารถคันหน้าเลี้ยวหัวกลับ หากระสุน รอมันอยู่แล้ว เหมือนจะรู้แล้วว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร รถสปอร์ตสีแดง เร่งความเร็วขึ้นทันที รถสปอร์ตเริ่มหนีห่างออกไป มองเห็นไฟท้ายแดงริบๆแต่รถความเร็วต้นดี มักจะตีนปลายไม่ดี โก้เหยียบคันเร่งจนมิด พักหนึ่งก็กวดทันอีกครั้ง ความเร็วรถตอนนี้เพิ่มจาก110เป็น120และกำลังจะไต่ระดับขึ้นไปที่130
เวลาตายมาถึงแล้ว ไอ้ระยำ
เสียง ลอดตามไรฟันของโก้ออกมา ผมเอามือยึดเบาะแน่น ความเร็วเพิ่มเป็น140เสียงลมภายนอก พัดเข้ามาจนผมเหมือนคนหูอื้อ เม็ดฝนที่เกาะพาวหน้ากระจกถูกลมตีเข้าหาขอบเป็นสายยาวเหมือนดาวหางวิสัยทัศน์รอบข้างค่อนข้างเลว ที่ความเร็ว160ตอนนี้ เห็นได้ชัดว่ารถสปอร์ตข้างหน้าเริ่มตื้อคนขับอาจจะใจไม่ถึง หรือไม่เครื่องก็อาจจะมีสมรรถนะเพียงเท่านี้ โก้ พุ่ง BM เข้ากระแทกข้างสปอร์ต มันสั่นและส่ายเหมือนจะประคองตัวไม่อยู่ หลายครั้งทำท่าจะเป๋เข้าหาคลองข้างถนน แต่ท้ายที่สุด ก็ยังเกาะถนนไว้ได้ ทันใดนั้นผมก็ตาเหลือกตะโกนลั่นเพราะทางข้างหน้ามันคือทางโค้งหักศอก รถสปอร์ตที่ทำท่าร่อแร่กลับพุ่งลิ่วจับโค้งผ่านไปอย่างสวยงาม ขณะที่รถเราสะบัดอย่างแรง มีเสียงดังโครมข้างรถกระแทกเข้ากับแผงกั้นริมทางแล้วกระเด้งกลับออกมา รถสายไปสายมาแต่ยังอยู่ในความควบคุมได้ผม ลืมตาดูโก้หัวใจแทบจะกระดอนออกจากปาก
แน่นักหรอมึง ไอ้ระยำ
เสียงเขาสบถ ที่แท้รถคันหน้าเจนสังเวียนกว่าเรา ไม่ใช่ไก่อ่อนอย่างที่คิด มันหลอกให้เราตามขยี้ด้วยความลำพองโดยมีกับดักคือโค้งอันตรายเมื่อครู่ มันจงใจฆ่าเราที่นั่นด้วยความอ่อนหัดของเราเอง แต่มันยังรู้จักโก้น้อยไปไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ ไม่มีอะไรทำให้เขากลัวได้ เมื่อตั้งลำสำเร็จ BM คู่ชีพก็พุ่งปราดออกไปอีกครั้ง รถสปอร์ตสีแดงหักเลี้ยวจอดรอเราอย่างท้าทายอยู่ที่สะพานข้ามคลอง เมื่อเราเริ่มเข้าใกล้ มันก็เบิ้ลเครื่องสองครั้งแล้วพุ่งปราดออกไป โก้หักรถตามทันที รถทั้งสองคันพุ่งเหมือนธนูหลุดออกจากแหล่งมีความตายเป็นเดิมพัน ถนนแยกข้างหน้า แม้จะเป็นทางลาดยางสร้างใหม่ แต่ก็สูงสูงต่ำต่ำ ตามลักษณะภูมิศาสตร์แบบชนบท ที่ระดับความเร็ว 180 ขณะรถพุ่งลงจากเนิน ผมรู้สึกไม่ผิดอะไรกับการนั่งรถไฟเหาะตีลังกา รถคันหน้าส่ายอย่างเห็นได้ชัด โก้เหยียบคันเร่ง พารถทะยานเร่งความเร็วไปที่190อย่างบ้าระห่ำขณะที่คันหน้าไม่อาจเร่งขึ้นได้อีกแล้ว โก้บังคับรถให้กันชนหน้าพุ่งเข้ากระแทกท้ายรถสปอร์ตเป็นการชิมลาง เกิดผลให้มันส่ายวูบวาบอย่างควบคุมไม่ได้ มันเสร็จแล้วแน่ แต่ทันใดนั้น ถนนก็ดันมาถึงช่วงกลายเป็นเนินลาดชัน ช่วยให้รถคันหน้าซึ่งเบากว่าสามารถไต่หนีขึ้นไปก่อน โดยมีรถ BM คันใหญ่ไล่ขยี้ตามไปติดๆ เมื่อถึงยอดเนิน ถนนพันลดระดับเกือบ 45 องศา ที่ความเร็วระดับ 180 รถทั้งสองคันไม่มีใครยอมลดความเร็ว ผลที่ตามมาคือ ล้อลอยหลุดออกจากพื้นถนน ช่วงพริบตานั้น ผมเห็นรถสปอร์ตซึ่งเบากว่าลอยระริ้วเหนือพื้นถนน หมุนคว้างเอาหัวปักลงพื้น กระแทกแล้วก็กระเด้งตีลังกากลับขึ้นมาใหม่ แผงโครเมียม เศษกระจก กระเด็นกระจายเต็มถนน แต่ทั้งหมดนั้น ผมก็มีโอกาสเห็นแค่แวบเดียวจริงๆ พอ BM ก็ลอยละลิ้วหมุนกระเด็นกระดอนไม่รู้หัวรู้หาง มีแต่เสียงบึ้ม เปลี้ย โคม ดังอัดอยู่สองข้างหู เศษกระจก พุ่งปะทะหน้าเป็นแผลเวอะ แต่ก็ยังดีที่เข็มขัดนิรภัยยึดร่างของผมไว้แน่นกับเบาะ ไม่รู้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน แต่เมื่อผมรู้สึกตัว ก็มองเห็นโก้กำลังตะกายออกจากรถ มีจุด38สีเงินที่น้องสาวใช้ยิงตัวตายติดมือไปด้วย รถเราอยู่ในสภาพตั้งตรง หลังจากการตีลังกามาหลายตลบ ส่วนรถสปอร์ตสีแดงหงายล้อชี้ฟ้า สภาพยับเยินจนไม่น่าเรียกว่ารถ โก้เดินกระเพกไปที่รถสปอร์ต สองมือกำปืนสั้น ชี้ตรงไปที่บริเวณที่นั่งคนขับ ใบหน้าเครียด และเขาก็ลดปืนลง เอื้อมมือเข้าไปลากร่างโชกเลือดในซากรถออกมากองที่พื้น
ไอ้ชั่ว
โก้สบถพร้อมกับกระชากมันขึ้นมา ตบหน้าด้วยด้ามปืนเสียงดังพลัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนมืออาบไปด้วยเลือด
พอเถอะเพื่อน อย่าทำมันเลย มันตายแล้ว
ผมรู้ว่ามันตายแล้วจากอุบัติเหตุเพราะคอที่หักพับจนหมุนได้รอบตั้งแต่ถูกลากออกมาจากซากรถ
พองั้นหรอ
เขาหันมามองผมด้วยสายตาดุดัน
พอแล้วเหรอ สาสมแล้วหรอกับสิ่งที่น้องกูได้รับ ยังมันยังไม่พอหรอก
โก้ปล่อยซากของมันลง เตะเข้าอย่างแรงที่ชายโครงหลายครั้ง แล้วถอยออกห่าง ยกปืนในมือขึ้นเล็งไปที่หัวกะโหลก ผม ได้แต่ร้องตะโกนห้าม เสียงปืน สลับกับเสียงหัวเราะเหี้ยมเกรียม เราขับรถกลับกันอย่างเงียบๆโก้ขับรถช้าเหมือนหนุ่มสาวชมวิว อารมณ์ของเขาดีขึ้นมาก ผมชำเลืองดูคราบเลือดที่กำปั้น เป็นความรู้สึก ที่บรรยายไม่ถูก เมื่อได้เห็นเพื่อนรักของผม ลั่นไกสาดกระสุนใส่ศพคนตาย บาปไหมนะ ผิดศีลธรรมไหมนะ ผมไม่รู้เลยจริงๆ และผม ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกเลย แต่มัน ก็ต้องเกิดขึ้นอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมไม่เคยรู้เลยว่าตำรวจ จะจัดการอย่างไรกับศพน้องเก๋ที่ตายอยู่บนโซฟา พวกปอเต็กตึง จะมาเก็บไปหรือยัง หรือคนข้างบ้าน จะโทรแจ้งตำรวจหรือเปล่า ผม ไม่อาจคิดไปได้ไกลกว่านี้ เพราะขั้นตอนของเรา สิ้นสุดลงแค่นี้ ทันใดนั้น ก็มีแสงไฟจากรถด้านหลังที่ตามมาห่างๆ กระพริบเตือนเป็นการขอทาง โก้บังคับรถชิดริมถนนเปิดทางให้แซง รถคันนั้นพุ่งผ่านไปด้วยความเร็วอันเหลือเชื่อ รถสปอร์ตสีแดง ผมจำมันได้ ทั้งเลขทะเบียน สปอยเลอร์ หรือแม้แต่สติกเกอร์ที่ดูโง่ๆที่ติดอยู่ข้างรถนั่น ผมจำมันได้ทั้งหมด มันกำลังมุ่งหน้ากลับไปที่เดิม ผมใจร้อนเป็นไฟ แต่โก้กลับเรียบเฉย เขาสังเกตเห็นมันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ผมว่า เขาคงไม่ได้ใส่ใจมันเลยด้วยซ้ำ รถ BM สีดำแล่นเอื่อยเข้าไปจอดใต้ต้นมะขามใหญ่เยื้องกับหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่ง โก้ ไม่ยอมขับเข้าไปในบ้าน เขาซ่อนกายอยู่ในความมืด ท่ามกลางสายฝนพรำมองเห็นรถสปอร์ตสีแดงจอดอยู่หน้าบ้าน เห็นได้ชัดว่าเพื่อนผมกระวนกระวาย เขาสบถและถอนใจ
เอ็งว่ามันจะพูดกันรู้เรื่องไหม
โก้ถามซ้ำประโยคเดิม
อย่าห่วงเลยว่ะ เด็กวัยนี้มันรู้จักรับผิดชอบแล้ว
ก็ดี ถ้ามันปฏิเสธแล้วก็
รอยยิ้มเหี้ยมแสดงความหมายชัดเจน ทันใดนั้น ประตูบ้านก็เปิดออกชายหนุ่มร่างล่ำสันก้าวเดินออกมาขนาดตัวของเขาพอฟัดพอเหวี่ยงกับโก้ เขาเดินตรงไปที่รถ สตาร์ทและขับออกไปช้าๆ โก้ เปิดประตูรถ เดินฝ่าฝนพรำไปที่บ้าน ผมรีบวิ่งตาม ขณะที่เราถึงประตูบ้านนั่นเอง เสียงปั้งก็ดังขึ้นอย่างไม่คาดฝัน สะท้านเยือกไปถึงหัวใจ โก้รีบวิ่งนำ ส่วนผมทรุดกายนั่งลงกับพื้น เมื่อไหร่หนอ ที่ทุกอย่างจะจบสิ้นเสียที ผมเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยหน่ายท้อแท้กับการแก้แค้นที่ไม่รู้จบสิ้น โดยที่ผมทำหน้าที่เป็นเพียงตัวประกอบ ที่ไม่มีปากแสดงความคิดเห็น และเมื่อไหร่หนอ ที่โก้จะยอมรับความจริงเสียทีว่า ไม่ใช่เพียงแค่น้องสาวเขาที่ฆ่าตัวตาย และไม่ใช่แค่ไอ้หนุ่มคนนั้นที่รถคว่ำตาย แต่เราทั้งสองก็ตายคารถด้วย เมื่อวันนั้นมาถึง โก้คงจะทำใจได้ วงจรการแก้แค้นที่ไม่รู้จบสิ้นนี้จะได้หยุดเสียที และคำว่าบ้านผีสิงจะได้ไม่มีอีกต่อไป
กลับกันเถอะเพื่อน เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็จะขึ้นแล้ว
โก้มองตาผมพยักหน้าคล้ายจะยอมแพ้ เราสองคนขับรถ BM สีดำออกสู่ถนนใหญ่อีกครั้งจนหายลับไปกับความมืด ก่อนที่คืนนี้ ทุกอย่างคงจะเริ่มต้นใหม่เหมือนเดิม ที่ใต้ต้นมะขามใหญ่หน้าบ้านนั่นอีกครั้ง